อุ้ยแรงแกนอีกแล้วป้าแรงแกนโอ้
ว้าไม่อย่างพี่
แรงแกนโอ้ แรงแกนทั้งสองกันเลย
เดี๋ยวเพิ่ง โอ้เดี๋ยว
เจอแต่แรงแกนว่ะ
นี่
แล้วก็คือมีโมจิตัวนั้นแต่คือน่ารักมากโมจิ
ต้องมี แน่ๆเลย
เอากลับมา
พี่โซท่าพวกเราดูหน่อย
เดี๋ยว
ตึงเกิน
โอ้ยแย่เด้อ มีน้ำกระดูกด้วย พี่หนูติดตาม TikTok พี่อยู่นะพี่ใช่คนที่ชื่อว่าเธอหิวข้าวไหม
เฮ้ยเราเจอคนดัง เฮ้ยเราเจอคนดังแล้ว
ใครร้องเพลงนะพี่จะให้บัตรเป็นชื่อฮะ
ไหน
มึงก็ไปดูในเฟซดิ
<laughs> ใครร้องเพลงนะเดี๋ยวแจกบัตรเป็นชื่อฮะ
ใครร้องเพลงเจ็บกันเป็นชื่อโอ้ยโอ้ย stream อยู่จริงด้วย
ใครอยากได้
เฮ้ยคนดัง oh my god เหมือนพี่คนนั้นเลยที่บอกว่าเธอหิวข้าวอ่ะใช่ไหมอ่ะ
พี่เขาเป็น
เอา
ร้องเพราะไม่เพราะไม่เป็นไรแจกอยู่ดี
โอเคมาดวงตะวันลับลาการเวลามีหมุนเปลี่ยนจะมีสิ่งหนึ่งยังเหมือนเดิมคือใจของฉันไม่แปรเปลี่ยน พี่โคตรดีอ่ะ ว้าวพี่ แป๊บนึงนะ พี่ขอบคุณค่ะพี่
I can't let you in, I'm sorry to break the. Okay, they still up in that beta stage. This should go and wake 'em up. 204 saving grace, I feel I wasn't paid enough. Predicting what I complain about when Ali catch a major buzz. 100 too fresh to
อุ้ยแรงแกนอีกแล้วป้าแรงแกนโอ้
ว้าไม่อย่างพี่
แรงแกนโอ้ แรงแกนทั้งสองกันเลย
เดี๋ยวเพิ่ง โอ้เดี๋ยว
เจอแต่แรงแกนว่ะ
นี่
แล้วก็คือมีโมจิตัวนั้นแต่คือน่ารักมากโมจิ
แน่ๆเลย
เอากลับมา
พี่โซท่า
เดี๋ยว
พวกเราดูหน่อย
ตึงเกิน
โอ้ยแย่เด้อโอ้ยมีน้ำประตูด้วย
คงใหม่ดีพี่
ปากใหม่พี่
เดี๋ยวให้ดูเคียวกับท่าใหม่
จะ เอาแคปหน้าจอพี่ฮัลโหล
เฮ้ย GM ปะเนี่ย
ดูเจียมปะเนี่ย
เฮ้ย
พี่ปักธงใหม่พี่
เก่งกว่า GM ด้วยซ้ำพี่
เฮ้ยท่านี้ท่าอะไรอ่ะเราเข้ามาแล้วเหรอ
มันคือท่าของตัวละคร
พี่ปักธงให้ใหม่ดิพี่
จริงเหรอ
ทักเคียวหน่อยได้ไหมทักเคียวหน่อย
พี่อุ้ยเย็ดที่ what the fucker เลยอะ
รู้กินท่าปักธงครั้งแรก
พี่ปักธงใหม่มันยังไม่ทันอะไรเลยแล้วพี่ปักธงให้หน่อยดิ
เอ้ยทักเคียวก่อนดิ
คือแบบอยากได้รหัสพี่เลยอะ
ไอ้บ้าเอารหัส
พี่ปักธงใหม่ดิพี่
เย็ด เอาเรื่อง
กูให้ดูท่าใหม่ตามบ้าน
ทัน
ทักเคียวหน่อยดิทักเคียวเคียวกูใหญ่ขนาดนี้
กับผู้ชายคนนั้น ขนาดเขาเป็นผู้หญิงคือเขาตึงกว่าพี่ผู้ชายคนนั้น
เข้าสู่ เขาเป็นผู้ชาย
พี่เป็นผู้ชายค่ะเป็นผู้ชายค่ะ
แล้วเขามีคาตานะอันนั้นแล้วเขามีเคียวอันนั้น
เฮ้ยเขาทักเคียวแล้ว
ก็เติม
เขาทักเคียว
น่าจะเติมมั้งเวลเขาสูงเกิน
เขาทักเคียวแล้วเคียวสวย
ว่าเขาเอาท่านั้นมาจากไหน
พี่หนูว่าพี่ไปเป็นลูก GM เหอะ
<laughs> เคียวสวยไหม
ท่านั้นน่ะ
เคียวสวยไหมสวยมากอุ้ยเหมือนเป็นยูทูบเบอร์เลยอะ
เย้ หุยหุย
เหมือนเป็นคนที่ไลฟ์สดแล้วก็ พาไปลูกแคนไปดันแกนแบบเนี้ย
โอ้โหขนาดนั้นเหรอ
พี่เขาเป็นคนดังใช่ปะเนี่ย
ถ้าพี่เล่น TikTok หนูจะไปติดตาม TikTok พี่ทันที
ใช่เหรอ
ถ้าพี่เป็น ยูทูบเบอร์เราจะไปติดตามพี่ทันที
ใช่
ไปติดตามทุกช่องทางเลย
ใช่เปล่าอ๋อ
พี่เปิดไมค์หน่อยได้ไหมพี่อยากได้ยินเสียงพี่
อะไรอ่ะ
จะติดตามหรือเปล่า
อะไรวะ
เดี๋ยว
เอาเขาไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะแล้วบอกว่าเป็นยูทูบเบอร์อะไรเนี่ย
คืองงพี่
ช่องเขาเปล่าช่องเขา
เอ้ยหรือว่า YouTube ชื่อหรือว่า YouTube ชื่อ YouTube พี่
เออหรือว่าช่องเขาแบบเขาเล่น YouTube แล้วเขาก็
ซ่องไม่ใช่ซ่องช่องช่อง
เออแล้วเขาก็เอาลงใช่ไหม
แป๊บนึงเดี๋ยวหนูเอาโทรศัพท์หนู
ตามให้เรา
ไม่ใช่ซ่องไม่ใช่ซ่อง
เปิดไมค์แน่
ช่อง
แบบถ้า AK บังกรอะไรปรับการเมกาโลดอน
เฮ้ย
อุ้ย โอ
เออว่าแต่พี่เขาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายวะ
้
<laughs> คืองงอันเนี้ย
ออสโป๊ด
ตึงมากเลยว่ะ
ขึ้นแรงแกดอกปอด
โอ้
โอ้ ถ้าอันนี้ก็มีอีกปอดตึงเกิน
ป๋าตื่นเก
เกิแล้วสกาล่ะ
น
นี่ไงหูสกามาแล้วปอด
เจ
ป๋าติดโท
มีทุกภาคแน่นอนลูก
ปอดมีทุกภาค
GM โอ้โหลูก GM ลูก GM
ปอด
ไม่
อันนี้คือ GM ของ
นี่
ดีๆก็เมื่อกี้ก็พร้อมกันเลยอะ
ติดตามยังอุ๊ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเราเจอคนดัง
และหนูกำลังไปติดตามหนูกำลังพิมพ์ให้พี่อยู่
เฮ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราไปติดตามเดี๋ยวนะ
แป๊บนะเดี๋ยวมา
กูให้ติดตาม 3ช่องเลย
ในเฟซใน YouTube ใน TikTok โอเคเดี๋ยวหนูไปติดตามทั้งหมดเลยในทั้งในเฟซในทั้งใน YouTube มาดูในเฟซสิ เฮ้ย จริงเหรอพี่ แป๊บนึงนะ stream อยู่เหรอ
ปะ
พี่บอกให้ไปดูในเฟซอะเหมือนพี่ stream อยู่เลยนะ
เลยอะ
อุ๊ยไปดูก่อนนะไปดูก่อน
OMPTV
<laughs>
ไปดูในเฟซแป๊บ วิถ้าสมมติพี่เขา stream อยู่เราจะทำยังไงดีอะ
เราจะทำยังไงดีอ่ะ
คือแบบดีใจมากเลยที่เจอคนดังครับ
ใช่เหรอดีใจที่เจอคนดังแต่ไม่รู้จักพี่เนี่ยนะเฮ้ยเดี๋ยวเราจะไม่ต้องบอกนะเดี๋ยวเราจะรอดูว่าสมมติถ้าเขาเห็นแล้วเนี่ยเขาจะรู้จักเราหรือเปล่า
แป๊บนึง พี่ stream อยู่เหรอ
เจอพี่เขาในเฟซบุ๊ก เขากำลัง stream
ฮะ stream oh my god หนูคือแบบโอ้ดีใจอ่ะ ได้ออกช่องคนดังอ่ะค่ะทุกคน
เย้เย้
เฮ้ยเราเจอคนดัง เฮ้ยเราเจอคนดังแล้ว
ใครร้องเพลงนะพี่จะให้บัตรเปลี่ยนชื่อฮะ
ไหน
มึงก็ไปดูในเฟซดิ
<laughs> ใครร้องเพลงนะเดี๋ยวแจกบัตรเป็นชื่อฮะ
ใครร้องเพลงเจ็บมันเป็นชื่อ
ไปดูดิ
ขอร้องไม่เอาอะหนูอยากได้มาเปลี่ยนชื่ออะ
เอาอยากไม่เป็นชื่อก็ลอง
โอ้ยโอ้ย stream อยู่จริงด้วย
ใครอยากได้
เฮ้ยคนดัง oh my god เหมือนพี่คนนั้นเลยที่บอกว่าเธอหิวข้าวอะใช่ไหมอะพี่
พี่
stream อยู่อะหนูจะไป กล้าร้องได้ยังไงอะ
ไม่เป็นไรหนูร้องเลยอ่ะ
บูเพชรพี่มี100,000กว่าเพชรเลยนะพี่เก่งเกิน
ก็เดี๋ยวพี่แจกเนี่ยเดี๋ยวพี่แจกเนี่ยเอาแจกแบบเป็นชื่อเนี่ยจะเอาเปล่าถ้าเอาก็ร้องเพลง
เอา
ร้องเพราะไม่เพราะไม่เป็นไรแจกอยู่ดี
โอเคแกนาลากเธอจากกวาลมีคนเป็นล้านแต่สู้ไม่ได้นานเป็นเจอลุงเขาสัญญาได้ไหมจะไม่ทิ้งกันไปกันนารักเธอจากกวาลโอเคเสร็จแล้วพี่
อะไรอะยังไม่จบเลย
ต้องเอาให้จบเพลงด้วยเหรอ
ไม่ใช่ให้มันจบท่อนไปเลยอ่ะให้มันจบไปเลยอ่ะ
เอาดวงตะวันลับลาได้ไหม
ได้หมดเลยในโลกใบนี้เพลงอะไรก็ได้1 2 3
แป๊บนึงหนูขอปิดไมค์ก่อนแล้วหนูขอหัวเราะก่อนนะ
โอเคอะไรวะปิดไมค์แล้วหัวเราะคืออะไรอ่ะหนูหัวเราะยังไง
พอแล้วนะ
ขอฟังเสียงหัวเราะหน่อยได้ไหมที่ตอนจะปิดไมค์แล้วหัวเราะ
แต่หนูหัวเราะดังมากเลยนะ
โอเคหัวเราะดังก็ได้เลย
ไม่เอาดีกว่าหนูไม่อยากหัวเราะป่ะ
โอเคไม่หัวเราะก็ได้เอาร้องเพลงทั้งนั้นอ่ะ
โอเคมาดวงตะวันลับลาการเวลามีหมุนเปลี่ยนจะมีสิ่งหนึ่งยังเหมือนเดิมคือใจของฉันไม่แปรเปลี่ยนฉันคนนี้ขอสัญญาจะดูแลเธอไม่ไปไหนไม่ว่าจะนานสักเท่าไรก็ยังเป็นเธอเพียงคนเดียวเวลาเธองอนพี่ก็จะง้อจะไม่รอให้น้อยใจโปรดเชื่อใจพี่บ้างสิพี่ไม่ได้เป็นใครไม่รู้เป็นไรเธอชอบงอนแม่เธอหน้าตีฉันก็จะง้อ
โอเคเก่งมากค่ะพอละ
พอเธอจะ อ้าวเย้
โอเค add เพื่อนครับ
ได้ มาเป็นชื่อแล้วใช่ไหม
ได้แล้วจ้ะเอาคนแรกอันนี้แจกก่อนเลย
เย้อุ้ยพี่เป็นเพื่อนหนูแล้ว พี่โคตรใจดีอะ ว้าวพี่ แป๊บนึงนะ พี่ขอบคุณค่ะพี่หนูติดตาม TikTok พี่อยู่นะพี่ใช่คนที่ชื่อว่าเธอหิวข้าวไหม
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะหน้าเหมือนหรอ โอเคงั้นพี่ไปแล้วนะทุกคนเจอกันนะครับ
ค่ะ
โอเค
FC พี่นะ
ครับขอบคุณมากขอบคุณมากบ๊ายบายครับทุกคนสวัสดีนะครับ
เย้ปากเธอ